อ่าวันนี้นะฮะแซ่บทูเดย์มีข่าวมาฝากเยอะแยะมากมายเหมือนเช่นเคยนะฮะ
ครับผม
ข่าวแรกนี่บอกเลยว่าเราเริ่มจากข่าวเบาๆกัน
ครับผม
เบามาก
เบา ๆ เลยนะครับ
เบาเลยเบาเลยเออ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ น้องแมว
เวลาเต๋อ
ครับ
เวลาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะเข้าไปที่ปั๊มน้ำมัน
ครับผม
จะไปเติมน้ำมัน
อา
มันจะต้องมีป้ายติดไว้ใช่ไหม
ครับผม
ส่วนมากเขาจะบอกว่าไง
ก็ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือ
อ่า
ดับเครื่องยนต์เวลาเติมน้ำมัน
อ่า
หรือว่าห้ามมีการจุดไฟหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดประกายไฟ
อ่า เออ
อาข้อห้ามของปั๊มน้ำมัน
หลักๆจะ หลักๆเลย
ครับผม
จะต้องไม่ให้เกิดประกายไฟมันอันตรายแต่บางปั๊มก็อาจจะมีป้ายเพิ่มมา
อา ครับ
ห้ามขับรถหนี
อ้าว คือเติม
เยอะ
เติมแล้วจ่ายด้วย โดนบ่อย
เออแต่ปั๊มนี้ฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประกายไฟ
อืม ครับ ครับผม
นั่นแหละโดยมากเขาก็เขียนอยู่แล้วและผมเชื่อว่าแทบจะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปั๊มน้ำมัน
อืม
ปั๊มแก๊สใช่ไหมเขียนอยู่แล้วล่ะ
อา อา ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามทำอะไรให้เกิดประกายไฟ
เออ เออแต่ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปั๊มแห่งนี้ฮะลองชมครับ
ครับ
เอ้าไอ้เหี้ยลูกไฟกูหายไปเลยไอ้เหี้ย
นี่ฮะคุณผู้ชมครับอย่าว่าแต่ลูกไฟหายไปเลยฮะผมว่างานของน้องคนนี้ก็น่าจะหายไปด้วย
พร้อมกับลูกไฟนั้น
ถูกต้อง
ครับ
เตะลูกบอลจุดไฟเห็นไหมเห็นเห็นเห็นริมริมด้านบนไหมคุณผู้ชม
เออ
มันยืนยันชัดเจนว่ามันคือปั๊มน้ำมันนะฮะ
ครับผม
ปั๊มน้ำมันนี่นี่นี่
มีตู้จ่ายน้ำมันอยู่ตรงนู้นนะครับอา
เออน่าจะเป็นนอกเวลางานเป็นการพักผ่อนเพราะว่าไม่มีรถเข้ามาใช้บริการแต่มันควรจะทำเหรอฮะเนี่ยฮะมีคนเข้ามาโพสต์ใน
ครับผม เออ
TikTok เขาบอกว่าอะไรอะทำได้ยังไงอะ
ครับ เออ
โอ้โหทำไมถึงกล้าขนาดนั้นถ้าเผอิญไอการเตะเนี่ย
ครับ
ลูกฟุตบอลเนี่ยมันลูกกลมๆนะ
ครับ
โอกาสเตะวืดมันมีนะ
อา
สมมุติว่าวืดมันฉลับนี่ฉลับไปแล้วเขาใช้ขวาใช่ไหมสมมติลูกฟุตบอลมันฉลับซ้ายไปหาตัวไอ้
ครับ ตู้จ่ายเหรอพี่?
อ้าวนี่ไง
เออ
มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
โอ้
โอ้โห
อันตรายมาก โอ้โฮ
นี่แหละนะฮะผมว่าคือมันยังไม่มีข่าวออกมาต่อนะ
ครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยที่ปั๊มน้ำมันเขาดำเนินการยังไงแต่ผมเชื่อว่าสงสัย
อืม
โดนแน่ๆโดนพักงานแน่
นะ โอ้ มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นใน
ๆไม่พักก็เชิญออกแน่ๆ
ปั๊มน้ำมันนะครับเออ อันตรายอันตรายมากโอ้
อืม โอ้โห
อะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเล่นกับไฟ
ครับ เออ
ของผมต่อมาก็เกี่ยวกับไฟเหมือนกัน
ไฟอีกแล้วเหรอ
เออไฟนี่บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นกับไฟ
เออยังไงอ่ะ โอ้โห
อืมต้องทำเสียงซอฟต์ ๆ หน่อย
โอ้วัยรุ่นน่าดู
ไม่มันอันตรายจริงๆพี่นะครับ
ครับ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสะเก็ดไฟพี่เวลาเราขับรถไปบนท้องถนนเนี่ยนะครับหลาย
เออ ฮะ
ๆ ครั้งเองเนี่ย เวลาผ่านไซต์ก่อสร้าง
เออ
บางทีถ้ามันมีประกายไฟร่วงลงมาเนี่ยอันตรายมาก
โอ้โดยมากเราจะจะขับให้ห่างหน่อยเพราะว่าพอมาโดนสีรถปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันสีมันด่าง
ใช่ไหมพี่ อา ใช่ไหมครับ
มันเป็นรอย
เอาเป็นว่าแบบรถบ้าน ๆ ผมใช้คำอย่างนี้แล้วกันรถบ้าน
เออ
ๆ เนี่ยเห็นยังต้องรีบหนีกันแต่ถ้ามันเป็นรถอย่างอื่นนี่อันตรายหนักนะ
เออ ใช่ใช่ เหรอเหรอ
อา ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็เป็นรถกระบะครับผมแต่ว่าไปจอดรอสัญญาณไฟแดงอยู่ใต้สะพานย่านบางกะปินะฮะในช่วงกลางคืนปรากฏว่า
ฮะ โอ้ย
มีประกายไฟ
อุ้ย
ดูโอ้โห นี่หล่นลงมาเยอะมากนะฮะ
อุ้ยตายไว้กรีด
เออ
โอ้โห
สะเก็ดไฟที่เห็นเนี่ยนะฮะมาจากการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับที่กระเด็นมาโดนรถที่จอดอยู่นะครับหลังจากคลิปนี้คลิปนี้เนี่ยนะฮะเผยแพร่ออกไปเนี่ยต้องบอกว่าคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากก็อย่างที่บอก เราเป็นรถบ้านบ้านอ่ะพี่ใช้งานปกติทั่วไปเรายังรู้สึกเลยว่ามันอันตราย
ใช่ โอ้โหนี่เนี่ย อัน อันนี้เห็นชัดยิ่งขึ้นนะใกล้ๆนะ
นะฮะ คำถามก็คือว่าถ้ารถที่จอดตรงนั้นเป็นรถแก๊สหรือรถที่บรรทุกน้ำมัน
นี่ไง
มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่า
เกิดไฟขึ้นเลยฮะ
อันตรายนะฮะ
มันมีสิทธิ์ที่มันจะระเบิดไงมันจะติดประกายไฟนี่ไง
นั่นสิครับ
โอ้โห
แต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้เอามาชี้แจงแล้วนะฮะว่าสะเก็ดไฟเนี่ยเกิดจากการเชื่อมเหล็กขอบสะพานข้ามแยกบางกะปินะฮะในโครงการปรับปรุงสะพานข้ามแยกบางกะปิเสรีไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับผม
ครับ ฮะ
โครงการเนี่ยมีการลงโทษให้ผู้ปฏิบัติงานชุดนี้เนี่ยนะฮะพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ทันที
นั่นไง
แล้วก็ออกใบเตือนควบคุมงานนะฮะผู้ควบคุมงานที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยโดยเฉพาะในส่วนของการดำเนินงานเชื่อมเหล็กขอบสะพานต้องมีอุปกรณ์ป้องกันจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีผ้าใบนะฮะกันสะเก็ดไฟแล้วก็ทำถาดรองกั้นสะเก็ดไฟตกหล่นลงมาด้วยนะ
ครับ โอ้มัน
นี่ไม่มีเลย
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นจริงๆโอ
ครับ คือป้กติเราเห็นแบบว่า สะเก็ดแบบจุดสองจุดเราก็เสียวๆแล้วใช่ไหมพี่อ๋ออันนี้มันลงมาเหมือนเป็นฝนสะเก็ดไฟเลย
เออ โอ้โหแล้วนี่นะรถใครใครก็รักถูกไหม
นะฮะ ใช่
โอ้โห
อันตรายมากนะฮะ แต่ว่าอ่ะอันนี้ก็ถือว่าดีว่าทางโครงการเนี่ยมีบทลงโทษชัดเจนแล้วก็รวดเร็วนะฮะ
อืมอืม ก็ต้องไปชดใช้ให้เขาด้วยแหละ
ครับ
ถูกไหมเออรถเขาน่าจะเป็นรอยอ่ะ
อืม
มันลงมาเยอะมากไงตอนแรกนึกว่านิดหน่อย
ครับ อืมมาเป็นฝนเลยพี่
อืม
ครับผมเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของคนหัวร้อนนะฮะโอ้เป็นเรื่องที่เราเตือนกันบ่อยมาก
มี มีแต่อะไรร้อนๆในวันนี้
หัวร้อนๆนะฮะแต่จริงๆไม่อยากจะให้หัวร้อนเลยมีเรื่องของคนคนหนึ่งฮะไปกินก๋วยเตี๋ยวในปั๊มนะฮะทางร้านเนี่ยคิดขาดไปหนึ่งชามนะฮะก็เลยขออนุญาตมาคิดเพิ่ม
ฮะ อืม เออ ครับ
แบบนี้นะฮะปรากฏว่าไม่พอใจ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่พอใจทำยังไงฮะดูครับ นี่ฮะ
ฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมินะฮะ
นี่กำลังเดินไปคุยอยู่ใช่ไหมว่าคิดขาดไป
อ่า
ฮะ
นี่ฮะ ลูกค้าเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ มากินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เสร็จเรียบร้อยทางร้านเนี่ยก็เรียกพนักงานมาเก็บเงินนะฮะ ปรากฏว่าคิดเงินผิดนะฮะลืมคิดค่าก๋วยเตี๋ยวไปหนึ่งชามก็เลยขอไปตามเก็บเงินเพิ่มนะฮะปรากฏว่าลูกค้าไม่พอใจลูกค้านี่เป็นรถกระบะคันนี้นะฮะ
ครับ
อ่า ทำยังไงฮะบั้นรถ
เออ
ดูแล้วเป็นควันดำขนาดนี้คือเบิ้ลจนแบบว่าควันดำพุ่งเข้าร้านแล้วคนที่นั่งอยู่ยังไงอะกินยังไงต่อ
เออ เออ
ทางร้านนี่เขาก็บอกว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะแค่เดินมาขอเก็บเงินเพิ่มเนี่ยทำไมต้องโกรธขนาดนี้ช่วงนี้เป็นเทศกาลนะฮะก็คือมีนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆก็อยากจะให้ใจเย็นเพราะทำแบบนี้เนี่ยมันเกิดอันตรายนะมันไม่ใช่แค่เรื่องของควันที่เข้าไปในร้านเขาอะ
โอ้ อ
แต่แบบเนี้ยมันโอ้โห
ื ม
แล้วนี่ เลี้ยวเข้าปั๊มมา
โอ
ด้วยความเร็วสูงขนาดนี้เนี่ยนะฮะโอ้โหอันตรายมาก
้ เออ
อ้อ ใจเย็นๆฮะเอออันนี้แค่ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามเอง
เออทำไมต้องขนาดนั้นน่ะ
โอ้
เออเนี่ยผมว่าเนี่ยอาจจะต้องแสดงความยินดีล่วงหน้า
ครับ
กับพี่กระบะคันสีแดงคันนี้นะ
ครับ
คือผมไม่แน่ใจว่าทะเบียนรถเห็นชัดหรือเปล่า
อา
ถ้าหากว่าชัดนะ
อา
แล้วเผอิญว่าพี่ตำรวจเขาพอจะมีเวลาอยู่นะ
ครับผม
จ่ายค่าปรับควันดำด้วยนะฮะ
โอ้โฮ
ไม่ได้จ่ายแค่ค่าก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับ
ดำปิ๊ดปีขนาดนี้มีค่าปรับนะฮะ
อืม นั่นสิครับ
เออทำเพื่ออะไรอ่ะ
เออ เบิ้ลด้วย
เออทำเพื่ออะไรอ่ะ
เข้าโค้งโชว์ด้วยโอ้โฮ
โอ้โห เหลือเกินจริงๆ
อันนี้ต้องฝากกันไว้นะใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ
เออ ใช่ใช่ใช่
ครับผม
คุณผู้ชมครับช่วงบ่ายแบบนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าทานมื้อเที่ยงแล้วมันยังไม่ค่อยอิ่ม
อา
มันควรจะมีอะไรแบบเข้าไปเติมในท้องหน่อย
ขบเคี้ยวอา
อืมบางทีขบเคี้ยวก็ไม่เพียงพอ
ไม่พอเหรอพี่
เออเออเอางี้ไหมคุณผู้ชม
อ้าวเหรอ ครับ
ผมพาไปกินไก่สักหนึ่งชิ้นไหม
อ้าวก็เนี่ยขบเคี้ยวนิดหน่อยไม่ต้องแบบ
ไม่ไม่มันต้องมีกระชากมีดึงงี้มันต้องแทะหน่อยอะ
ถึงกับอิ่ม อาอ๋อโอเคๆได้ๆๆๆ
เออผมพาไปกินไก่สักหนึ่งชิ้นแล้วก็อ่ะสำหรับคุณผู้ชมเลยสำหรับเต๋อเลยเต๋อยังหิวอยู่ไหมเอาเอางี้ผมแถม
ครับ ครับผม อาได้ ข้าวเหนียว
ซื้อไก่เฮ้ยเดี๋ยวมันอืดเดี๋ยวมันง่วง
อ้าว
เอาไข่ไปพวงนึงไหม
ไข่ ให้เป็นพวงด้วย
<laughs> อ่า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 พกพาได้ไง
ไข่ไก่เนี่ยนะ
อ้าวโอ้โหสมัยนี้คุณไม่เคยเห็นเหรอ
เป็นพวงเหรอพี่
มันที่เป็นถุงตะข่ายอ่ะ
อ๋อ
เออเออเอาไหมเอาไหม
ไข่เป็นพวง
เอาไหมเอาไหม
อืมมันฟังดูแปลกๆอะพี่
เฮ้ยเอาหน้าเอาหน้ากินแล้วอิ่มเลยมื้อเย็นไม่ต้องกิน
อา อาเอาก็เอาเอา
อ่าคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมไปไปไปทานด้วยกันฮะเชิญครับ
ครับ
อืม นี่ฮะอืม เห็นนะเห็นตัวหนังสือแล้วใช่ไหมฮะอืม
นี่มันพวงไข่แมงวันนี่พี่
ครับผม เฮ้ย
ว้า
เฮ้
โอ้โฮ
ยโอ้โห
อื้อฮื
ทีมงานก็ใจดีกลัวว่าจะมองไม่เห็นมาซะเต็มคาราเบลเลยอ้าวภาพนี้นะฮะถูกโพสต์ที่ไหนคุณผู้ชมโพสต์ที่
อ
กลุ่มเราคือผู้บริโภค คนที่เห็นบอกเลยว่าขนลุกท่วนหน้านะครับ
อืม
ภาพไก่หนึ่งชิ้น มีพวงไข่แมลงวันติดอยู่ด้วย นะฮะคล้ายว่านะเขามีวงเล็บด้วยเขามีวงเล็บอันนี้คือในที่แบบไอในเม้นต์ของเขาอะ
อา
คือเขาก็ยังไม่มั่นใจอะแต่ไข่ของอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆน่ะ
ครับ ครับ
นะฮะเขาก็เลยพิมพ์แคปชั่นไปนะครับว่าร้านนี้ใจดีแถมไข่
อา
วงเล็บแมลงวันด้วย หลังจากที่ภาพนี้แชร์ออกไปโอ้โหหลายๆคนนะครับสยองเนี่ยฮะ หวาดกลัวสิครับมีการวิเคราะห์กันว่าตายแล้วถ้าหากว่าเผลอกินเข้าไป
อื้อฮือ
โอ้ยตายไม่อยากจะนึกภาพเลย ถ้าเผลอกินเข้าไป
ครับ
จะเป็นยังไงนะ
แต่จากภาพเนี่ยพี่ไก่มันถูกฉีกไปแล้วเราไม่รู้ว่าเขากัดไปแล้ว หนึ่งคำแล้วเพิ่งสังเกตเห็น หรือว่าฉีกแล้วกำลังจะทานแล้วสังเกตเห็นพอดี
ไม่รู้สิคุณผู้ชมแต่มีพ่อค้ามาเม้นนะ
อ่า
พ่อค้าบอกว่าเอาจริงๆนะไอ้เรื่องไข่แมลงวันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ป้องกันยากมาก
ครับ อืม
เวลาจะวางของวางของขายเนี่ยเพราะว่าแมลงวันเนี่ยเวลามาเนี่ยมาเร็ว
ครับ ครับ
ไปเร็ว
อ่า
เออทีนี้บางร้านมันแบบว่าวิธีการป้องกันเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกกับพื้นที่
ครับผม อ่า
หรือว่าเงินทองที่มีอยู่อะไรก็ว่ากันไปเขาก็บอกมาว่าถ้าเป็นไปได้
ครับผม อืม
หลังจากที่ซื้อของตามร้านค้าต่างๆแล้วเนี่ยรบกวนไปอุ่นให้ร้อนก่อน
โอ้
เออ
ไข่แมงวันจะได้สุก
ไม่ใช่สิ มันจะได้ตายไปไง
อ๋อ
มันจะได้ไม่อันตรายไง
ครับ
เอออุ่นร้อนก่อนทานนะ
อา
นะฮะโอ้โห ขนลุกเลยอ่ะ
อานะฮะ
โอ้โหเมื่อกี้แบบเป็นพวงจริงนะ
ใช่
อุ้ย
โอ้ย เพราะฉะนั้นก็ถ้าซื้ออาหารก็เช็คนิดหน่อยแล้วกันนะถ้าอุ่นได้ก็อุ่นนะครับผม
โอ้โห จะเช็คได้ไหมเนี่ย
อาพี่ตกลงพี่ชอบทานดิบหรือว่าสุกไข่ถ้าเป็นพวงไข่แมงวัน
สุกดีกว่าถ้างั้นก็
สุกๆเนาะ
เออยังไงมันก็ตายไปแล้ว
โอเคสุกๆดีกว่า
ไม่กินได้ไหม
ได้ ไม่กินดีกว่า
<laughs> เออไม่กินดีกว่า
ครับผมอ้าวอีกเรื่องนึงฮะมาต่อกันเรื่องนี้เรื่องของคนหัวร้อนอีกแล้ว
ครับ อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วพี่โอ้คนหัวร้อนเยอะจริงๆเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องหัวร้อนที่ต้องบอกว่าเออ
โอ้โห
เหนือจริงมากเหมือนกันพี่เป็นเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งฮะเขาไปขูดหินปูน
ยังไง เออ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 
ปรากฏว่าขูดเนี่ย หลายคนมักจะเจอปัญหานี้ก็คือเวลาขูดหินปูนแล้วอาจจะมีเลือดออกตามไรฟัน
แหมมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องธรรมดานะมันก็ต้องมีบ้างปกติ
หรือว่าตามเหงือก ปกติไหมฮะ ปกติใช่ไหมฮะแต่ว่าหนุ่มคนนี้หลังที่ไปขูดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฮะก็มีเลือดออกมาแต่ปรากฏว่า
เออ
ไม่พอใจเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเลือดมันออกเยอะเกินไปคุณหมอฟันเนี่ยต้องแกล้งผมแน่ๆโทรตามเพื่อนเรียกจะมารุมหมอ
อ่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยเราหน่อยเว้ย
เออ
เราเสียเลือดเพราะหมอเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เออ เออหัวร้อนเบอร์นี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
ขูดหินปูนเลือดออก
นี่นะนี่กำลังโทรนะ
โทรตามเรียกเพื่อนเลยเฮ้ย
นี่พี่เออเออเออ
หมอทำกูเสียเลือด
อ๋อเนี่ยเออเดินวนไปวนมา
เออแบบนี้เลยพี่ นี่นะฮะ
ทำไมเจ้าเลือดคืน
จะเอาเลือดคือหรือยังไงไม่รู้เดินออกมาจากห้องรักษาด้วยท่าทีไม่พอใจ
เพื่อนมายังเพื่อนมายัง
นี่โทรอยู่โทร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 นะฮะ
ไหนไหนไหนโอ้โห เพื่อนอยู่ไกลจังเลยอะ
ชี้หน้าด่าพนักงานในคลินิกด้วย
เออเออเออ
ลูกค้าในร้านก็แตกตื่นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ
โอ้โหยังไงอะยังไงอะเฮ้ยผมรอรอดูตอนจบอยู่เนี่ยยังไงเนี่ย
อ่า นี่เขารอเพื่อนอยู่สักพักหนึ่งเดินออกไปหยิบไม้กวาดด้วยนี่อ่าหยิบได้แล้วจะมาฟาด
เออเออเออพื้น พื้นเปิดเปล่า
เออไม่ได้พื้นเปิดพี่ดูเขาจับเออพี่ดูเขาจับไม้กวาด
เหรอไม่ใช่เหรอ เออ นี่เพื่อนมายัง
สุดท้ายเพื่อนมาพี่
เพื่อนบอกเฮ้ยพวกเราลุย
ไม่เพื่อนมาบอกว่าพี่ขอโทษครับเพื่อนผมเมา
โ
เออเพื่อนเดินมาขอโทษขอโพกันใหญ่เลยนะฮะ
ถ โถ
บอกขอโทษคุณหมอด้วยบอกว่าเพื่อนเมาครับเดี๋ยวพาตัวกลับแล้วครับ
โอ้ โอ
อ่า
้
ทางคลินิกนี่ก็ไปลงบันทึกประจำวันกับสถานีตำรวจเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปหลายคนก็มองว่าเอ๊ะ เพิ่งมาขูดหินปูนครั้งแรกหรือเปล่าเลยไม่รู้ว่ามันอาจจะมีเลือดออกตามไรฟันหรือว่าตามเหงือกได้นะฮะหรือว่าจริงๆเนี่ย
เออ โอ้
อาจจะเป็นเพราะว่า เลือดสูบฉีดเยอะไปหรือเปล่า
โอ้
อา
โถสงสารนะเป็นคนบอบบาง
ใช่ เมาไม่ขับ เมาไม่ขูดหินปูนนะครับ
ครับเออเดี๋ยวอารมณ์มันจะขึ้นไง
ผมผมผมกำลังเตือนอะไรอยู่อะเนี่ย
เออเพิ่มไปอีกอันหนึ่งก็ดีก็ดีดีแล้วดีแล้วเมาไม่ขูดหินปูนโอเค
อ้าว ครับ
เออเออ
ครับรบกวนนะครับเมาไม่ขูดหินปูนนะครับ
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องไง เออเออโลกเปลี่ยนแปลงจริงนะ
อืม ครับ เออ ครับ
สมัยก่อนมีอะไรฟ้องแม่ฟ้องพ่อนะ
เออ ๆๆ
นี่ฟ้องเพื่อนว่ะ
เออ
แต่พีคมากคือเพื่อนบอกขอโทษครับเพื่อนผมเมา
เออ ครับผม
<laughs> โอ้
เออ อ้าว เมาไม่ขูดนะครับ
เออ
หินปูน ครับผม
เหลือเกินเหลือเกินอ่ะคุณผู้ชมมามามาเรื่องนี้บ้าง
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเอาจริงนะผมเห็นใจผู้ที่เขาประสบเหตุการณ์นี้นะ
ครับ
นะฮะเป็นผู้หญิงผู้หญิงคนนี้นะฮะเขานั่งวีลแชร์ นะปกติผมบอกเลยคนนั่งวีลแชร์เนี่ยหรือว่าคนที่ร่างกายที่แบบไม่ได้สมบูรณ์
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่อะเขาไม่อยากให้ใครมองว่าแบบเออเราแบบว่าดูผิดปกติกว่าคนอื่น
อืม ครับผม
ก็อยากให้บอกก็เหมือนทุกคนแหละ
เขาอยากใช้ชีวิตเหมือนปกติทั่ว ๆไป
ฉันใช้ชีวิตได้
ครับผม
ไม่ต้องห่วงฉันอะไรขนาดนั้นฉันดูแลตัวเองได้ผู้หญิงคนนี้ครับไปขึ้นรถเมล์ พอขึ้นเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าตอนที่เธอจะลงเนี่ยฮะมันเกิดเหตุการณ์ที่เธอรู้สึกว่าแบบ
ครับ
เฮ้ยถ้าผมเป็นเขา
อืม
ผมก็รู้สึกไม่ดี
ครับ
การที่จะต้องลงจากรถ
อืม
แล้วพนักงานบอกว่าเอาพวกเราช่วยกันอุ้มเธอลงไปหน่อย
อืม
มันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้เนาะ
อืม
คุณผู้ชมฟังแล้วงงแล้วใช่ไหม
ครับ
ว่าเอาแล้วตอนขึ้นมา ขึ้นมาได้ยังไงอะเอาดูภาพเหตุการณ์ก่อนดีกว่าเชิญฮะ นี่คุณผู้ชมครับนี่คือภาพของผู้หญิงคนนี้นะฮะเขาเอามาโพสต์เขาบอกว่ารู้สึกไม่ดีเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอามาโพสต์นะครับในเพจที่ชื่อว่าติ๊กกี้ชนีวิลแชร์นะครับเธอเล่าว่าเธอไปขึ้นรถเมล์สายหนึ่งนะฮะ โดยพอที่จะถึงใกล้ปลายทางเนี่ยกระเป๋ารถเมล์เห็นว่าเธอนั่งอยู่บนวีลแชร์นะครับ ก็เลยบอกให้รถจอดปรากฏว่ารถเนี่ยคุณผู้ชมค่อยๆฟังไปนะรถเนี่ยจอดแบบยังไงฮะห่างจากฟุตบาท
ครับ
เออเธอก็เลยบอกว่ารบกวนช่วยจอดไปเทียบใกล้ๆได้ไหมเพราะเธอลงไม่ได้
ครับ อา
นะครับอ่ะพนักงานนะครับก็เลยไปจอดเทียบกับฟุตบาท
ครับ
ปรากฏว่าคนขับครับ กระเป๋ารถเมล์เนี่ยนะฮะ บอกว่าผู้โดยสารที่อยู่ตรงนั้นน่ะรบกวนหน่อย ช่วยกันยกเธอลงได้ไหม
อืม
เธอบอกตกใจมากทำไมทำแบบนี้
ครับ
ตกใจเพราะอะไรคุณผู้ชมตั้งใจฟังตรงนี้ฮะจะได้เป็นความรู้แล้วก็ฝากบอกทุกๆคนไป
ครับ
นะครับ คือว่ารถเมล์นะฮะตอนนี้เขามีแผ่นถาด
ครับ
ถาดลาดเพื่อเทียบกับกับฟุตบาท
อา ครับ
คือมันสามารถจะดึงออกมาหรือวิธีไหนก็ผมไม่ก็ทราบไม่ทราบได้นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เนี่ยนะครับ อย่างเงี้ย เทียบแล้วก็เรา ผู้ที่ใช้วีลแชร์ก็สามารถ เอ่อเคลื่อนที่จากตัวรถลงมาที่ฟุตบาทได้เอง
ถูกต้อง จะได้ดูแลตัวเองได้
ครับผม
นะครับอ้าวแล้วงงสิแล้วตอนขึ้นขึ้นยังไงเธอบอกว่าตอนขึ้นเนี่ยฮะมีสายตรวจพิเศษมาตรงนั้นแล้วพาเธอขึ้นมาพอดี
ครับ อืม
เธอเลยมีคำถามครับคุณผู้ชม ถามว่า สายตรวจรู้ ทำไมคนขับและกระเป๋ารถเมล์ไม่รู้
อืม
โอ้โห นี่เป็นคำถามที่ชาวเน็ตเข้าไปถามกันต่อ
ครับ
ว่าเออเฮ้ยทำไมเขาไม่รู้อ่ะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ต้องรู้ไหมอ่ะ
ครับ
เออถ้าหากว่าไม่รู้จริงๆมันควรจะมีการนัดสัมมนาหรือพูดคุยกันกับพนักงานให้แบบเป็นการทำความเข้าใจไหม
อา อาอบรมแบบนี้นะครับ
อบรมทุกเดือนให้เขารู้สิว่ามีแบบนี้แล้วนะ
อา ครับ
เออไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก
อืม
มันดูไม่ดี
ครับ
มันดูไม่ดีเลยนะฮะบางคนบอกรู้สึกอนาจใจ
อืม อืม
กับระบบขนส่งสาธารณะของเมืองไทยเหลือเกิน
เออ
โอ้โหดูสิไปถึงนู่นเลยอ่ะ
ครับ โอ้ แต่ว่าเรื่องนี้จริง
อืม
ๆ แหม ถ้าเราต้องเป็น อ่า พนักงานที่ขับรถโดยสาร หรือว่าขับรถประจำทาง
อืม
ที่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ที่ต้องใช้วีลแชร์
ครับ
ลักษณะแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย จริง ๆ การอบรมจริง ๆ หรือว่า
สำคัญมาก
นะครับอืม
สำคัญมาก ต้องให้เขารู้นะฮะผมบอกแล้วว่าคนที่เอ่อเนี่ย
ครับ
ไม่ครบสมบูรณ์เหมือน เหมือนทุกๆคนอ่ะ
ครับ
ไม่มีใครเขาอยากจะเอาปมด้อยของตัวเองอ่ะมันนำเสนอนึกออกไหม
ครับ
เนี่ยอยู่ไปอุ้มเขาลงอ่ะไปช่วยกันอุ้มลงจากรถโอ้โห
อืม
รู้สึกไม่ดีจริงๆไม่ดีเลยทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะก็แค่
อืม ครับอุปกรณ์ก็มีอยู่แล้วนะครับ
เออ
อืม
นะฮะใส่ใจคนรอบข้างกันหน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ความรู้กับพนักงานหน่อยไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเหอะไม่ใช่แค่ระบบขนส่งของบ้านเรา
ครับ
ถ้าตรงไหนมันจะมีระบบต่างๆที่ช่วยเหลือ
ครับ
นะครับก็บอกกันว่ามันมีอย่างนี้อย่างนั้นเนาะ
จะได้สามารถใช้ได้นะครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับผมมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับผม
คนนี้เนี่ยฮะบอกเลยว่าสวยวันสวยคืน
ครับผม
ทั้งๆที่ทำงานเยอะเหลือเกิน
โอ้โฮ
ไม่รู้มีเคล็ดลับอะไรนักหนาในการดูแลตัวเอง
อืม ครับผม
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
ครับ
ก่อนที่จะไปพบกับรายการคุยขโมงบ่ายสามโมงนะ
ครับ
นะฮะน้องหนึ่งกับพี่สุวิทย์ก็พบกับเราสองคนก่อนเพราะเรา
ครับผม
คุยขมังเวท
เฮ้ย พี่ แซ่บทูเดย์
<laughs> ทำไมอ่ะ
ยังอยู่ในแซ่บทูเดย์อยู่
เหรอช่วงพิเศษไง
อา อ๋อ
คุยขมังเวท
เออ
เพราะว่าข่าวที่เรานำมาฝากนี่โอ้โห
ครับผม
ก็ไม่ธรรมดานะเออพูด
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ไสยศาสตร์เหรอครับ?
อืมมันมันก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นแหละเออเอางี้ดีกว่า
ครับ
คุณอยากรับงานพวกรีวิวบ้างไหม
อ้าว ได้พี่ผมรับได้หมดอยู่แล้ว อา งานรีวิวนี่ก็เป็นเรื่องปกติที่พิธีกรนักแสดงทุกคนก็ทำกันปกติ
อ่าอ่า เอานะเอาตามนี้นะ เดี๋ยวผมติดต่อให้
ได้ครับ
อ่าแล้วคุณจ่ายเปอร์เซ็นต์ผมนิดนึงแล้วกัน
อาได้พี่
นิดนิดหน่อยหน่อย
ได้
ถือว่าเป็นพี่น้องกัน
ได้
อ่าอ่ารับปากกันนะ
โอ้โฮ สบายๆ อา
เดี๋ยวไปรีวิวให้พี่เขาหน่อยนะ
ได้ครับพี่
อ่าโอเคครับคุณผู้ชมครับ
รีวิวอะไรดีครับ?
คือว่ามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะฮะเขานำเรื่องราวนี้มาโพสต์นะฮะมีการรีวิวขายสินค้าชนิดนี้ซึ่งเดี๋ยวเต๋อจะไปรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะฮะสินค้านี้ก็คือ
ครับผม ครับ
ชมภาพครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ ภาพที่เห็นนี้นะครับน้องเต๋อนะฮะรับปากแล้ว
ครับ อา
ว่าเดี๋ยวจะไปรีวิวให้
ซึ่ง
ครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้ยังไม่ใช่ผมนะครับ
ครับ <laughs> ยังไม่
ยยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
อาถ้าเขาติดต่อมาในอนาคตก็อาจจะไป
อันนี้คุณดูดิเฮ้ย มีตากระพริบได้ด้วย นี่ตกใจไหม
อา
เอออันนี้คือช่าง
อ๋อ เหรอครับ?
ช่างที่เขาประกอบ ที่เราเห็นอยู่นี่คือโลงเย็น
โลงเย็น
โลงเย็นนี่คือการถ่ายภาพรีวิว
อ้อ ครับ
รีวิวโลงเย็น
เพราะปกติแล้วผู้ที่ได้ใช้งานจริงเนี่ย
นะฮะ
ก็ไม่น่าสามารถจะ ส รีวิวได้ ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่
เดี๋ยวก่อน
คนได้ใช้งานก็จะไม่สามารถรีวิวอะไรได้เลย
คุณคิดได้ยังไงผู้ที่ใช้งานจริงไม่สามารถรีวิวได้ผมถามคุณคำหนึ่ง
ครับ
ถ้าผู้ใช้งานจริงมารีวิว
อา
คุณจะกล้าดูไหมครับ
นั่นน่ะสิครับพี่ อา
อืมเราเนี่ยนะจริงๆเลย
เออ
อ่านะครับปรากฏว่าพอมาโพสใน TikTok ปุ๊บโอ้โหเป็นกระแสนะฮะไวรัลเลยคนไปดูกันเยอะแยะโดยเฉพาะภาพนี่ฮะนี่ภาพนี่ดูมีกระพริบตา
ครับ ครับ ครับ
คนดูเขาก็หลอนไงแล้วเผลอไปดูตอนกลางคืน
อืม ครับ
ไถฟีดเพลินๆอยู่ไปเจอตอนแรกนอนนิ่งกัน
เออ ๆ ๆ
นอนนิ่งได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละกระพริบตา
ครับ
กระพริบตาแป๊บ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 
เออ
คนก็บอกเห็นแล้วโอ้ยหลอนจังเลยอ่ะเพราะว่าภาพที่เห็นนะคือคนนอนอยู่ในโรง
ครับ
นอนหนุนหมอน
อ้อ ครับ
มีห่มผ้าด้วยมีมือประสานวางไว้ที่อกแต่อยู่ดีๆแบบแบบเนี่ยเห็นไหม
อ้อ อา กระพริบตา
เออเขาก็ตกใจกลัวไง
อ้อ
นะฮะมีมีมีบางคลิปมีการมองกล้องด้วยนะ
ครับ
มองกล้องด้วยชาวเน็ตหลอนนะ
อุ๊ย
หลอนกันหมดเลย
โอ้โฮ
นะครับอ่ะไปคุยกับเจ้าของร้านหน่อยเจ้าของร้านชื่อว่าคุณชยุทธพงศ์บุญเป้าเขาบอกว่าโรงเย็นที่เห็นในคลิปนี่นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นโรงเย็นที่เพิ่งประกอบเสร็จ
ครับ อืม ครับ
คนที่นอนอยู่ในโรงก็คือช่างนั่นแหละ
อืม ครับ
ช่างของร้านเขานะฮะเอาแล้วไปนอนทำไมอ่ะ
โอ้โฮ
ไปนอนเพื่อเป็นการทดสอบ
รีวิว
รีวิว
อา
ทดสอบก่อนว่านอนแล้วมันเย็นจริงไหม
ครับ อ้อ
อ่าถ้าหากว่ามันเย็นไม่จริง
ครับ
ยินดีที่จะคืนเงินให้
ค อา
เออ <laughs> ไม่รู้ยังไงเออประเด็นคือใครจะมาตอบว่าเย็นไม่จริงอ่ะ
ใช่ใครจะแจ้ง ใครจะแจ้งว่าอืมมันไม่ได้เย็นเท่าไรนะ
เออ เออใครจะแจ้ง เออนั่นน่ะสิใครจะมาแจ้งอ่ะ
เออ อืม
เออแต่เขาก็ยืนยันแหละถ้าหากว่าลงไปนอนแล้วไม่เย็นจริงยินดีคืนเงิน
ครับ อา
อืม
ครับ
ครับผม
อืม ก็เป็น
อ่ะนำมาฝาก
การันตีจากทางร้าน
เออเป็นคลิปที่กำลังดังมากตอนนี้
นะครับ ครับ
อืมครับผม
อ้าว พูดถึงเรื่องงานศพนะครับผมอา
เออ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ของผมก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ต้องเจอ
ฮะ ต่อต่อเลยเหรอ
ในงานศพ อือ ต่อกันเลยพี่ ไหน ๆ เป็นธุรกิจรายเดียวกันแล้ว
เห็นไหมบอกแล้ว
ต่อ ๆ กันเลย
เราคุยเรื่องรายการคุยขมังเวท
เออ นะครับ
นาทีนี้คือพระห้อยคอพระเครื่องต้องเข้าแล้ว
ครับ เออ
ครับผมมีแต่เรื่องนี้เลยเหรอ
ของ เรื่องนี้เลยพี่ ของผมก็เป็นธุรกิจที่อยู่ในไลน์เดียวกันเลยครับอาเมื่อกี้โลงเย็นผ่านไปของผมเป็นเรื่องของพวงหรีดครับ
เอาเอา เอาได้ได้ ครับ
โดยปกติพวงหรีดกับงานศพนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าจะเป็นของคู่กัน ใช่ไหมครับก็จะมีการส่งพวงหรีดไปตามงานศพ
เออเออเออ ส สมัยก่อนเลยอะ
ครับ
แรกๆเดิมๆเลยเขาจะเป็นเป็นแบบเป็นแบบเป็น เป็นดอกไม้นะ
ครับผม
จัดเป็นพวงให้มันสวยงาม
อ่าดอกไม้บ้างเดี๋ยวนี้หลังๆเปลี่ยนเป็นพัดบางทีเป็นพัดลมอะไรแบบนี้
แล้วก็เริ่ม อ่า จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ไปบริจาค
อ่า ครับผม
หรือว่าที่วัดจะได้ใช้งานได้
ครับผม
แล้วก็มีอยู่ยุคนึงก็จะเป็นต้นไม้คุณผู้ชม
อ่าต้นไม้
มีเป็นต้นไม้ด้วย
ครับผม
เออ หลาย ๆ อย่างแหละ
มีหลากหลายนะ
เออล่าสุดเป็นอะไรอ่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็เป็นพวงหลีดผ้าดิบพี่อ่าเป็นพวงหลีดผ้าดิบเขาบอกว่า
ฮะ
หลังจากเสร็จงานเรียบร้อยเนี่ยก็สามารถนำพวงนี้นะฮะไปบริจาคตามโรงพยาบาลหรือว่ามูลนิธิเพื่อนำไปห่อศพได้
นี่เหรอ อ๋อเออ
อ่า คือ แล้วก็ต้องบอกว่ารูปแบบของพวงหลีด
ครับ
ผ้าดิบหรือว่าผ้าห่อศพเนี่ยนะฮะคือที่ใช้ต้องบอกว่าทำออกมาได้สวยงามแบบนี้เลยแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะฮะ
โอ้ เออ มันเป็นการดีไซน์อะนะ
อ่าใช่พวงหลีดเนี้ยเป็นถือว่าเป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะสร้างขยะไอเดียนี้เนี่ยก็มาจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่สังเกตว่าเวลาไปงานศพที่ต้องใช้พวงหลีดเนี่ยเพื่อแสดงความเสียใจหรือความอาลัยเนี่ยนะฮะเขาสงสัยว่าหลังจากจบงานแล้ว
ครับ
พวงหลีดเหล่านี้เนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรต่อได้อีกไหม
อา
นะฮะเพราะว่าทางเรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็มีต้นไม้หรือบางคนก็เลือกที่จะส่งเป็นพัดลมไปให้นะฮะซึ่งถ้าเป็นลักษณะของพวงหลีดแต่ว่าเป็นผ้าห่อศพหรือว่าเป็นผ้าดิบในลักษณะนี้เนี่ยคือจบงานปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าทางเจ้าของงานก็ยังสามารถนำไปบริจาคต่อให้กับทางโรงพยาบาลหรือว่ามูลนิธิที่จะต้องใช้ผ้าดิบในการห่อร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ครับ เออ ครับ ก็ได้บุญกันทั้งคู่แหละ
ต่อได้ใช่
เออ นำไปทำบุญต่อ
ครับนี่แล้วก็ไม่เป็นขยะด้วยนะฮะ
เออ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่อยู่ในธุรกิจในลายเดียวกันจากเมื่อกี้
เออ ครับ แต่สมัยนี้เนี่ยบางงานเขาจะเป็นแบบว่าเขาจะระบุมาเลยนะว่า
นะฮะ ครับ
ไม่รับพวงหรีดเพียงแต่ว่าเดี๋ยวจะมีตู้มาตั้งให้แล้วก็บริจาคเงินกัน
อ่า ครับ
จะได้ทำบุญให้วัดอะไรก็ว่าไป
อ่า อ่าช่วยงานหรืออะไรก็ว่ากันไปครับผม
เออเพราะถ้าว่าเป็นพวงหรีดที่เป็นดอกไม้อะเขามองว่ามัน มันใช้แบบ มันไม่รู้จะเอาไปทำประโยชน์อะไรต่อถูกป่ะ
ครับผม อ่า
เอามาปุ๊บประมาณสัก สองสาม วันดอกไม้มันก็เหี่ยวหมดแล้วก็ต้องเอาไปทิ้ง
อืม
เออ
อ่าแล้วต้องบอกว่ายุคนี้เราก็มีความเอ่อเขาเรียกว่าใส่ใจ
เออใช่
ในเรื่องของขยะที่มันเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆบนโลกนะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดี
ใช่ ครับ
นะเพราะว่าเอ่อเราได้แสดงทั้งความไว้อาลัยนะฮะหรือความเสียใจแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็นำกลับมาใช้ได้อีก
อืม
นะฮะ
เออ
ก็ถือเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่าเรื่องประเด็นของขยะบนโลกก็แหมมันก็เป็นเรื่องที่เราพูดถึงกันตลอดนะฮะ
จริงๆเออ
นะฮะ
แต่ผมว่าทำอะไรแบบนี้ก็ดีนะ เพราะสุดท้ายมันก็เหมือนเป็นการทำบุญ
ครับ
แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้วายชน คนที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เขาก็ได้บุญต่อไปด้วย
นี่
เออ เราอาจจะแบบว่าทำบุญในนามของเขาอะไรก็ว่ากันไป
ครับผมนะฮะอ่ะ
นะครับ อ่าโอเค
ครับ
นะฮะ อ่ะ ข่าวของเราหมดแล้วนะครับ แต่ว่าที่คุยขโมงบ่ายสามโมงนี่เขายังมีอีกเยอะเลย
ครับผม
เดี๋ยวไปตามกันที่นู่น
อ่าเขารออยู่ ครับผมวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากไฮสคูลครับ
นะครับ ครับ ลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ